สวัสดีค่ะทุกคน เย้ฮัจเมมาโชตึ๊ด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 ลูสนิทตัวชิมาสวัสดีค่ะทุกคนว้าแล้ววันนี้เราก็อยู่กับช่อง
โอ้บูธครับ
เอออ๋อ
ผมเองครับ <chuckles>
เอ๊ะได้เสียงกล้องเหรอ
สวัสดี สวัสดีท่านผู้ชมครับ ทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านคนด้วยนะครับ
พวกเราสองคนคือแก๊งร็อกเก็ตแห่งทางช้างเผือก
นักศิลป์แห่งจักรวาลพรุ่งนี้ที่สดใสรอเราอยู่
ก็ถามว่าเนี่ยเหมียวเงาไง ถูกต้องนะครับ
อยากทราบว่าแกงล็อกเก็ตเป็นตัวอะไรถึงโดนทุกอย่างตั้งแต่สายฟ้ายันลำแสงไม่ตายสักที
<chuckles> มัน มันเป็นเรื่องที่พูดยากมาก
อันนี้หนูก็คิดเหมือนกันว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องที่พูดยากเหมือนกันนะโดนปิกาจูช็อตมาแล้วไม่รู้กี่รอบอะแล้วก็คือตัวเองก็คือลอยไปบนฟ้า
ใช่ครับ ใช่ จริง ๆ มันน่าจะ เขาเรียกอะไรนะ เพื่อนผมบอกว่า เป็นเหตุการณ์ที่ Satoshi มัน มันโดนปิกาจูช็อตจนโคม่า เรื่องที่เกิดขึ้นตอน ตอนนี้จนถึงปัจจุบันมันเป็นเรื่องที่มันฝัน
อ่า
โดนปิกาจูช็อตจนไม่ไหวแล้วอะ ร่างกายรับไม่ได้
อ่าพอนึกถึงอันนั้นแล้วมัน sad เลยอะ
ทำไม มันก็ดู ดาร์ก ไหมอะ? อะไรอะ สำหรับคนที่อยากเริ่มหัดทำทีม โอ บี มีอะไรแนะนำไหมครับ? เอาตัวเอง ไปเล่นในออนไลน์ แล้วก็โด ไปโดนกระทืบก่อนครับ
<laughs>
เพื่อสร้างประสบการณ์ครับ
อ๋ออารมณ์แบบ
จริง ๆตอนผมเล่นแรก ๆ อะ เอาจริง อันนี้คือประสบการณ์จริง ตอนเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะ ไม่รู้จะศึกษาอะไรอะ เอาตัวเองไปโดนยำก่อน
อ่าอ่า
จะได้รู้ว่า อ๋อ เฮ้ย ไอ้ทีมแบบนี้มันมีแบบนี้นะ เออ อ๋อ มันเล่นสไตล์นี้นี่เอง เฮ้ย อ๋อ ตรงนี้คู่กับตรงนี้ได้นะ มันเป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้เรารู้ด้วยตัวเอง แล้วก็แบบมันเป็นการเรียนรู้แบบกล้ามเนื้ออะ <chuckles> อา คือไม่ใช่ไม่ใช่ทฤษฎี
ก็คือ
เรียนรู้แบบกล้ามเนื้อ
ก็คือแบบไปสุยไปสุยให้สุด
ใช่ ผมรู้สึกว่ามัน มันดูเก่งไวดี <chuckles> เรียนรู้ไว เออ ปกติจะค่อนข้างใช้เวลากับการโดนยำก่อน
<laughs> โอเค อ่า
เจ็บแล้วจำ ต้องโดนยำก่อน ถูกต้อง <chuckles>
เอ้ยน่าสนใจหนูรอดูด้วย <laughs> เอ๊ะเอ๊ะอะไรอ่ะเอ๊ะนี่สี่หมื่นแล้วเอ๊ะจริงเหรอเฮ้ยเอ๊ะ
ยินดีด้วยครับ
เย้ขอบคุณค่ะเย้
ก็เหมือนกับที่ผมบอกครับว่า ถ้าเกิดเราเล่นไม่เป็น ก็เอาไว้ให้โดนยำก่อน เดี๋ยวเรียนรู้เองครับ
โอ้โหก็คือพี่จะเอาหนูไปยำก่อนเพื่อให้หนูเล่นเป็นใช่ไหม
ไม่ใช่ <chuckles>
สำหรับไลฟ์วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคนที่เข้ามาแล้วก็ขอบคุณสำหรับ สี่หมื่น sub ค่ะเย้ขอบคุณพี่บูมากๆที่แบบว่ามาร่วมไลฟ์ของพวกเราในวันนี้ด้วยนะคะหวังว่าในอนาคตต่อๆไปเราก็จะได้
ครับ ครับ
co กันอีกเยอะๆเลย
จ้ะ
เออ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะมาปิดไลฟ์ตามธรรมเนียมของหนูกันเดี๋ยวเราจะพูดว่า
<laughs>
สาม สอง หนึ่ง แล้วก็อุ๊ยขอโทษค่ะ <laughs> พูดว่า
โอ้ขอโทษค่ะ